Next station มหาวิทยาลัยพะเยา Please mind the gap between the train and the future. สุมาเต๊อะเจ้า ก้อยๆลงนะเจ้า จะไปฟั่ง สถานีแห่งอนาคตถึงแล้วเจ้า
เจมส์เจมส์เดี๋ยวเดี๋ยวสุพรรณพะเยานะ สนามบินกับบ่มี รถไฟกับบ่มี สู้ว่าเขามันจะได้ปิกบ้านหมดเลยอะเป็นสิบคนอยู่หั่นน่ะ
ไปนะ ไปไปไปอย่างมันเถอะสู
ฮะกินข้าว
เข้าไป
ไป เฮ้ยจะกินอย่างดีเจมส์ อืมป้าครับ เอาข้าวขาหมูพิเศษหนึ่งตีครับ
ของผมเหมือนเดิมครับ
ลากต้องลากเต่าหู้ก่อนเนี่ยเพิ่นเล่นเนี่ย มีข่าวว่าจะมีสถานีรถไฟอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่เขาขายของอ่ะมาบอนี่วุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยดีใจเนาะ
นะเออดีใจขนาด จะได้ไปแอวกรุงเทพแล้ว
จะได้ไม่ต้องนั่งรถทัวร์เหมือน โอ้ยอย่าได้ดี
เด็ก เด็ก สูตอบมาเห็นจะได้นี่
สูเป็นอย่างนี่
ที่สุได้ยินก็ว่าป้าสองคนอู้กันเรื่องเร็วๆนี้จะมีการสร้างสถานีรถไฟ
อย่างสู
เขาจะแปลงสถานีรถไฟหน้าโมเนี่ย เออกินกินข้าวเป็นข้าวเดี๋ยวเขาจะป้าไปพอเดี๋ยวเขาจะแปลงใครจะกินใครจะกินเลย นี่นะกะ ตีที่เขาจะแปลงสถานีรถไฟในอนาคต
ไปสู มันค่ำละ ปิกบ้านนะสูพออย่างน้ำเหลือนี่
แหมห้านาที รถไฟป๋ายตาเจียงของกำลังจะออกจากชานชาลาตี้เก้าเสียงสามซังซีนะเจ้า
สามารถนะครับเชิญกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับเอ่อ คนไทยคนไทยหรือเปล่าครับ เอ่อเอ่อ what is your name อ่า what what is your name?
I am Vicky.
Next station พะเยา สถานีต่อไป จังหวัดพะเยาเจ้า
Wow. What?
เอ่อ ดิดอิทอะกวานพะเยาเอี้ยกวานพะเยา
กวาน
กวานพะเยาภาษาอังกฤษมันอะไรอย่างวะน้องก็บอกเนี่ยเออแม่นละแม่นละแม่นละใช่ใช่เลขเลข
Next station เชียงราย สถานีต่อไปจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงไฮ้
ดิดอิทอะเอ่อวัดร่องขุ่น
Oh, White Temple. 漂亮 It's very beautiful.
Last stop เชียงของ สถานีสุดท้าย เจียงของ แล้วปะกันใหม่เจ้า รถไฟ ความฝัน ความหวัง อนาคตของล้านนาตะวันออก
เจมส์หาฝัน ฝันถึงสถานีรถไฟในอนาคต